Better Club Better Golf น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับโควิดหมดไปมาตีกอล์ฟกันได้นะฮะก้านตัวใหม่ออกมานะครับเรามาอยู่กับพี่กระทิงครับคุณกฤษณพงษ์จันทรสมบูรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับบอกเลยว่าก้าน Diamana นะในซีรีส์ปีนี้ออกใหม่อีกแล้ว
ครับ ครับ มาใหม่ครับผม
นั่นก็คือรุ่น
Diamana D Limited ครับผม
D Limited บอกเลยว่า
ครับผม
Diamana นี่ออกมาทั้งหมดเนี่ยสี่รุ่นละ
ใช่ครับ
เป็น gen ที่สี่
gen ที่สี่ครับ
gen ที่สี่แล้วตัวนี้เนี่ยออกใหม่ล่าสุด
ตัวนี้มันเหมือนเป็นแบบว่าเอ่อขั้นขั้นระยะเวลาระหว่างดีเอ่อ gen สี่กับ gen ห้า
อ่า
ครับ
อ๋อมีจะจะมี Gen ห้าออกมาแล้ว
จะมี gen ห้า
อ๋อมันออกระหว่างเหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้คือเรื่องเรื่องคือเขาทำพิเศษให้บรูคเคปค่าเล่นนะครับ แล้วก็ไทเกอร์วูดก็มาใช้
เอาแล้วแล้วแล้ว
ทีนี้ตอนหลังปุ๊บ
แล้วเกี่ยวอะไรกับพวกผมอ่ะ
เออมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกผมเลย
<laughs> ครับก็หน้าหน้าตาดีเหมือนกัน
ตอนนี้
อ๋อ
ดีเก่งเหมือนกันครับผม ทีนี้ก็ ครับเยี่ยมครับ
Diamana เนี่ยมันมี
ครับ
อาร์ เอฟ
ครับผม Red Force
บี เอฟ
Blue Force Blue Force
บี เอฟ Blue Force
ดี เอฟ
ดี เอฟ Diamond Force ครับ
มันควรจะหมดแล้ว
ครับ แล้วมีมาเป็น แซด เอฟ
อ๋อมี แซด เอฟ อีกอันหนึ่งที่เราทำไป
ครับใช่ครับ แซด เอฟ
แซด เอฟ อีกอันหนึ่ง
แซดเอฟ
ครับผม
แล้วคราวนี้มันเลยมี D Limited มาอีก อันหนึ่ง
D Limited ครับผม D Limited
โอ้มันมันมันเกี่ยวกับ ดี เอฟ ไหม
ไม่เออจริงๆ character มันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่แต่ material มันจะคนละอย่างกัน
มันอยู่ในช่วงไหนของ
ครับ
Diamana พี่มันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน
ครับ
Red หรือมันอยู่ใน Blue อยู่ในเออ
หรือมันอยู่ในแซด เอฟ
แซด เอฟ อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อมันอย่างนี้นะครับ ผมต้องย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกัน
เท้าความอีกแล้วเหรอ
โอเคครับ
นาน
อ่าเท้า
เท้าความ
ไหมนานไหม
อ่าเท้าเท้าความอ่ะ
เอ่อ สักประมาณ สอง ปีครับครับ
อ่าสองปีโอเค
คือคือต้องเริ่มจากบรูคเคปค่าครับ เมื่อก่อนเขาชอบมากเลย
เออ
Diamana White
เออ
ตั้งแต่ gen หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับ
ครับ
ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บใช้มาตลอดเลยครับ
อืม
ทีนี้มิตซูบิชิก็เขาก็อยากใช้ตัวนี้ต่อแต่อยากให้แบบ
อืม
ประสิทธิภาพมันดีขึ้นตีตรงขึ้น
อืม
backspin น้อยลงนะครับ
อืม อืม
control ได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ระยะทางไกลขึ้นมิตซูบิชิก็เลยต้องดีไซน์ใหม่ให้เขาพูดง่ายๆ
อืม
คนเดียวเลย
ก็ดีไซน์ใหม่เขาครับผม <laughs> เป็นเป็น D D เขาแต่แต่ที่เขาใช้เนี่ยใช้คำว่า D plus
อืมดีพัส
ตัวนั้นน่ะมันจะเป็น ยู เอส spec ครับพี่เปรมครับ
อ่า
มันก็จะน้ำหนักก็จะเยอะกว่า แล้วก็ค่าความแข็งก็จะมากกว่า ทีเนี้ยทางทางลูกค้าทางนักกอล์ฟเนี่ยทางฝั่งเอเชียทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยบอกเฮ้ยโอ้โหตีไม่ไหวเลย D D plus ที่ที่ไทเกอร์กับบรูคเคปค่าใช้ครับ
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
มิตซูบิชิก็เลยอ่ะงั้นทำเป็น Japan spec มาแล้วกันก็เลยใช้คำว่า
อืมอืม
D
D Limited
ใช่ครับผม
ตัวนี้ flight ball เป็นยังไงพี่
ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นก้าน high kick flight ball ต่ำนะครับ
flight ball ต่ำ
ต่ำ ต่ำเลยครับผม
ต่ำกว่าตัว D ไว้ ไหม
D D F
ดี เอฟ ไหม
ต่ำกว่าครับ
ต่ำกว่าตัว ดี เอฟ อีกเหรอ
ครับ ต่ำกว่าต่ำกว่าตัว ดี เอฟ นะครับอ่ะตัวนี้มันเกือบจะเท่ากับเทนเซสีส้มเลย
แล้ว material เป็นไงพี่ตัวนี้
ครับ ตัวตัวนี้นะครับเนี่ยจะ ส่วนปลายนะจนถึงประมาณกลางก้านนะครับจะใช้
กลางก้านนะ
จะใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่มิตซูบิชิทำพิเศษเรียกว่า Dialite ครับ
ไดอะลีด
Dialite นี่คือคาร์บอนไฟเบอร์ที่ที่มิตซูบิชิขายให้กับองค์การนาซา
อ่า
เพื่อไปทำกระสวยอวกาศทำดาวเทียมอะไร
ที่ใช้กับกระสวยเออ
ช่วงนี้กระสวยไม่ค่อยยิงออกไปนอกโลกเพราะ
ต่างๆครับ
ทำไมอ่ะ
ครับผม
ว่ากลัวติดโควิด
ใช่ครับผม
ก็เลยเอามาทำตรงนี้แทน
ใช่ครับไอไอตัว
อ่า
Dialite เนี่ยนะครับมันทำมาจาก pitch carbon fiber ครับ
อ่า
pitch carbon fiber เนี่ยมันจะ pitch carbon fiber เนี่ยมันทำมาจากปิโตรเลียมปกติเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยที่เราทราบเนี่ยมันจะทำมาจากสารเคมีใช่ไหม
ครับ
ครับ
อือฮึ
ครับครับผมตัวนี้ทำมาจากปิโตรเลียม
อืม
มันมันดีกว่าเคมียังไงนะครับมันดีกว่านี่คือมันจะแข็งแรงกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทำมาจากเคมี สี่ถึงห้า เท่าครับ
ปิโตรเลียม
ใช่ครับแล้วก็แพงกว่าด้วยแ
แข็งแรงกว่าสี่
แพงกว่าด้วย
พงกว่าแข็งแรงกว่า
วัดวัสดุดีกว่า
ครับเบากว่าแข็งแรงกว่าใช่ครับแข็งกว่าเบากว่า
เบากว่าด้วย แข็งกว่าเบากว่า
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับมิตซูบิชิใส่ไป
นั่นคือไดลีด
คือ ใช่ครับคือเคปค่าเนี่ยเขาชอบเขาชอบก้านที่ตรงนี้มันแข็งแข็งหน่อยเพื่อเพราะถ้าตรงนี้มันแข็งนะครับมันจะเก็บ
อ่า
เก็บพลังงานไว้ได้ใช่ครับเหมือนแส้ครับมันจะเก็บพลังงานไว้ได้ได้ได้เยอะครับและ
แส้ เออ
ถ้าเคยดูเราเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า
ได้นาน ครับผม
butt butt steep
บัตสตีฟ
ใช่ครับผม
butt steep แบบ
ทิป
X อะเฟก X อะเฟก X ไม่ใช่
ใช่ครับผม
steep ธรรมดา X เลยอืม
ใช่ครับใช่ครับนี่ไปพูดถึงแส้เนี่ยถูกต้องแล้วเห็นไหมครับแส้เนี่ยตรงโคนโคนมันจะหนากว่า
ครับผม ครับ
ครับ
เพราะตรงโคนเนี่ยจะเป็นตัวถ่ายทอดกำลังให้ไปสู่ปลายก้าน
ทำไมดูคุณใช้แส้ได้เก่ง
ครับผม
ใช้บ่อย
มาก
ช่วงนี้ใช้บ่อย
<laughs> ผมผมศึกษาจากวิดีโอเยอะครับ
อ๋อจากวิดีโอ
อ๋อ
<laughs> ครับผม
จากวิดีโอจากเมืองนอก
วิดีโอของ
ที่คุณให้ผมมา
อ๋อที่ผมส่งให้ใช่อ่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บอ่ะปลายตัวตัวปลายเป็นไง
ครับใช่ครับ ครับผม หลังจากตรงส่วนกลางก้านไปถึงปลายก้านนะครับจะใช้คาร์บอนไฟเบอร์แปดสิบตันครับ
อืม คาร์บอนไฟเบอร์แปดสิบตัน
แปดสิบตันแต่วางสี่ สี่แกนครับก็คือแนวตรงแนวขวางนะครับเฉียง ซ้ายเฉียงขวา ครับก็คือจะมีสี่แผ่นวางซ้อนกันใช่ไหมครับ
คล้ายๆ โอ ที เลยเนี่ย
โอทีนั่นเป็นพันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
โอ โอโอทีใช่เป็นใช่ครับโอทีเป็นเถาวัลย์ครับ สี่แผ่น
อันนี้ก็วางคล้ายๆกัน
อันนี้แค่วางแปะกันสี่ทางใช่ไหม
อันนี้ ครับ สี่ทางแต่ว่าสมมติหนึ่งหนึ่งหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะมีสี่สี่แผ่นถูกไหมครับ
แต่ไม่ได้พัน
อ่าครับหนึ่งกลุ่ม
อันนี้ก็ใช้ถึงห้ากลุ่มก็เป็นยี่สิบแผ่นนะครับ
นี่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับแนวตรงนะครับ
แนวตรง
ขวางเฉียงซ้ายเฉียงขวา
ขวางเฉียง ก็เถาวัลย์อยู่ดีอ่ะ
มันมันจะ
เพราะมันก็ต้องลิงก์กัน
มันจะขัดกันแน่นมากครับขัดกันแน่นมากแล้วก็คือจะทำให้ก้านตัวนี้นะครับแล้วก็
เออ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 
torque น้อยนะครับ
อืม
วิถีลูกพุ่งต่ำ
อืม
backspin น้อย
เท่าที่ฟังดูแล้วนี่น่าจะเหมาะกับนักกอล์ฟที่
ครับผม
speed แรงเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับก็ต้องวิธีแต่ว่าเนื่องด้วยครับพอมันเป็น
ก็ต้องแบบเคปก้าเลย
Japan Spec นะครับ
ครับ
เขาก็ทำเป็นห้าสิบกรัมมาเหมือนกันแต่ถ้าเป็น
อืม
ยู เอส Spec นะครับก็จะเริ่มที่หกสิบกรัม
อืม ครับ
แล้ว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 สำหรับคนที่ตีห้าสิบเฟกห้าสิบอ่ะห้าสิบกรัมอ่ะ
Flex S นะครับ ครับ ครับผม ครับผม
เขาต้อง speed ขนาดไหนวะพี่กระทิง
มันมันตอนนี้นะครับที่เขาดีไซน์มาน้อยสุดก็จะเป็นห้าสิบกรัม Flex R นะครับผมอยากให้มี Head Speed ประมาณสัก เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่
เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่สามารถตีสเปคโหดขนาดนี้ได้เหมือนกัน
เก้าสิบสี่เก้าสิบห้า ได้เลยได้เลยครับได้เลย
เพราะว่า Diamana เขาคิดมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเพราะมันมันเป็น
คุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ย
Japan Spec ครับผม
ด้วยการที่เราเราเราเพิ่ม material ที่ดีเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
มันเบาขึ้นแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็การทอเออการการวางของชั้นคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ครับ ครับผม
แปดสิบ ตันที่มันเยอะขึ้นเนี่ย
ครับยี่สิบแผ่นครับผม
มันไม่จำเป็นนะว่าคุณจะคุณมี speed น้อยเนี่ย ไม่จำเป็นเลยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับเพราะตัวนี้อย่าลืมว่ามันเป็น
อืม
Japan Spec
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีไซน์มาสำหรับ ไซส์ Japan ไซส์เอเชียอย่างพวกเราอยู่แล้วครับผม
เออ ครับผม
เพราะฉะนั้นตีได้ไม่มีปัญหาครับรับรอง
สิ่งที่นักกอล์ฟจะได้นั่นก็คือหนึ่งเลยคือ flight ball
ครับ
ต่ำ
flight ball ที่ต่ำ
อืม
ที่ต่ำ backspin น้อย
backspin น้อยกว่าเดิม
control ได้ดีมาก
น้อยกว่า ดี เอฟ แน่นอน
ดีน้อยกว่าครับผม
พุ่งกว่า ดี เอฟ แน่นอน
พุ่งกว่าครับผม
โอ้โห แล้วก็ทิศทางที่ดี
ดีกว่าครับผม
ดีกว่าแน่นอน
ครับผม
Material ข้างในดีกว่า
อืม
ครับผม
นะครับ แล้วเป็นสีแบบ Ion Plating
ใช่ครับ iron plating ด้วยครับ
นะฮะ เมื่อวาน
ไอไอ black iron plating ครับ มันจะออกดำๆนิดนึงนะครับ
Black
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
และไอตัวไอตัวด้านหลังนี่เป็นไรพี่ เป็นเป็นลายตัวใหม่เหรอ
ใช่ครับไอ
ไม่เคยเห็นเลย
ไอตรงนี้เขาจะบอกว่าที่การวางซ้อนกันสี่ชั้นนะครับสี่แกนนะ
อ๋อเหรอ
ครับเขาเขาเขาใช้คำว่า uni เนี่ยครับเอ่อ
Unilever เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
un unidirectional pitch fiber ครับ
University
อะไรวะเนี่ย
ครับ
อันนี้ directional pitch fiber
pitch fiber ครับผม
อ่า
ก็คือการวาง
เนี่ยครับ ครับช่วงช่วงนี้จะเป็น pitch fiber นะครับที่เป็นไดลีดเนี่ย
ครับผม
ครับ
อืม
ครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แปดสิบตัน
น้ำหนักล่ะ น้ำหนัก
อืมห้าสิบ
ครับ
อาร์ ใช่ไหมเริ่มต้น
จะเริ่มที่ห้าสิบ กรัม Flex R ครับจน
ห้าสิบ กรัม Flex R
จนถึง แปดสิบ กรัม Flex เอ็กซ์ เอ็กซ์
โหมีไล่ไปหมดเลยนะ
ครับใช่ครับ
เอ็กซ์เอ็กซ์นี่คล้ายๆ
ใช่ครับ
ที เอ็กซ์ ป่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ถูกต้องครับ
มันคือ ที เอ็กซ์ ป่ะ
ที เอ็กซ์ นี่ย่อมาจาก Tour Extra Stiff ก็คือสอง
อ่า ทู เอ็กซ์สิบ
เอ็กซ์ แหละครับ
อ่า สอง เอ็กซ์ เหมือนกัน
ครับผม
แล้วแต่เขา
โอเค
ครับ
จะเรียกเลย
ใช่ครับแต่มิตซูบิชิใช้คำว่าทีเอ็กซ์
ก็คือในห้าสิบกรัมมี Flex X ก็มี
มีครับ ห้าสิบ กรัมนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มิตซูบิชิทำ flex ได้แบบว่าจับซอยให้ละเอียดมากเลย เพราะว่าตัวนี้มิตซูบิชิก็กะขายทั่วโลกได้ด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากตี ยู เอส Spec นะครับ
โอ้ภาคหลังมิซูมิซูก็ขยายซอยเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ซอยซอย
ใช่ครับผม เริ่มจากห้าสิบอาร์
ช่วงนี้อยู่บ้านเยอะ
นะครับ สิบ เอส อาร์ ห้าสิบเอส
อ่ะ
ห้าสิบ เอ็กซ์ แล้วก็มี
อ่ะ
ห้าสิบ ที เอ็กซ์ ด้วยครับ
ห้าสิบมีถึง ที เอ็กซ์ เลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อล่อไปถึง ที เอ็กซ์ เหรอ
ใช่ครับผม
โอเคแล้วแปดสิบล่ะ
ครับผม และ แปดสิบ ก็ ที เอ็กซ์ ครับ แปดสิบนี่จะมี
แปด
แปด
อ่ามีไหม
ไม่มีครับ แปดสิบนี่จะมีแต่
อ่าไม่มีอ่าไม่มี
S นะครับ แล้วก็
อ่า
X แล้วก็ ที เอ็กซ์ครับผม
โอเค
บางคนจะไปใส่พวกไฮบริดอะไรก็ได้
อ่า
ใช่ครับ ใส่แต่ผมแนะนำตรงนี้ครับ ก็เป็นหัวไม้ห้าอะไรเงี้ยโอ้โห match มากครับผม
อืมอืม คำถามเด็ดๆเลยก็คือคำถามว่านักกอล์ฟกลุ่มไหน
ครับ
ที่อยากได้ flight ball แบบไหนถึงต้องมาใช้ตัวนี้พี่กระทิง
อย่างแรกนะครับ คนที่ตีโด่งมากจนไม่ได้ระยะทาง
คนที่ตี club speed แบบเก้าสิบแล้วแบบรู้สึกโด่งไม่ได้ระยะทางไหมอยากได้ระยะทางมาก
ครับผม โอ้โหโด่งมากเลยใช่ครับมันมันมีมุมเหินมากเกินไปนะครับครับ
อ่า
มุมมุมไม่ได้
ตกแล้วหยุดมีผลไหม
ด้วยครับ แล้วก็อย่างที่สองตามมาคือคนที่ตีแล้วอัตรา backspin เยอะมากครับ
อ่า
ครับ
ครับผม
ก็อาจจะลอดลูกช้อนเชิญอะไรก็ว่าไปเนาะอ๋อ
เนี่ยครับ ใช่ครับอาจจะมุมมุมที่ไม้หน้าไม้เข้าลูกเนี่ยมันเป็นลบมากเกินไป
ครับผม อืม
ครับเหมือนคุณอ่ะครับผม
เหมือนผมเหรอเออ
โอเคครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน
ครับผม ครับผม
นะฮะ ตัวนี้ว่ามันจะพุ่งจริงไหมสปินต่ำนี่คือพุ่งแบบสุดๆเลยนะ
ใช่ครับ
สปินสปินต่ำลงไหมนะครับ กับตัวนี้ไทเกอร์ใช้
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองกันเราอยู่ที่โรยัลบางปะอินนั่นเองฮะ
ครับ แล้วก็วันนี้ก็อย่างเหมือนเหมือนอย่างเคยครับ
ยัง
เราอยากจะให้แบบเป็นแบบ factor เดียวกับที่นักกอล์ฟระดับโลกใช้เลยก็คือ คือก้าน Diamana D
คุณจะบอกนะ ว่าคุณไปขโมยให้ไทเกอร์กับบุ๊คเคปก้ามาให้พวกผมตีเลย
D Limited วันนี้วันนี้ก็เลยเอา TaylorMade ก็สนับสนุนหัวมาให้เรานะครับ ก็จะเป็น TaylorMade รุ่นซิมนะครับ
อ่า
เหมือนที่เขาใช้กันเลยระดับโลกใช้กันเลยให้คุณลองกันดูครับสองคน
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวทดสอบกันครับผม
ครับผม ครับผม
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ
มา test กันเลยครับ อยู่ที่หลุม เก้า รอยัลบางปะอิน
ครับผม
ดูแลเราเป็นอย่างดีตลอด
โอ้สามสวยมาก
ครับ
ครับผม
test ให้ดูกันเลย
คุณตีมาแล้วเหรอ
ครับ
คุณตีมาแล้วเหรอ
ขับรถกอล์ฟผ่านเข้ามา
สวยเลย
สวยมาก
อ่ะโอเคมา
ครับผม
test กันเลยฮะ มีอะไรบ้างพี่กระทิงให้ให้โปรเอ็ม
ครับ
test ก่อน
ครับ ก็วันนี้นะครับของ M เนี่ยที่ผมทำมาให้นะครับ ก็จะเป็น Diamana D Limited นะครับ หกสิบ ที เอ็กซ์ นะครับ ใส่กับหัวซิม เก้า องศา ครับ ซิมธรรมดา
ทำกับพี่มาหลายปี
ครับ
แม่งก็ไม่เคยฟังกูเลย
เหมือนเดิม แล้วนี่ก้านเพิ่งเสียบเมื่อวานนะ
ก็ทีแรกบอกว่าอยากลองสเปคของไทเกอร์
อ่ะ จัดไป
ก็ทำให้เหมือนเขาแล้วยังมาบ่น
test ให้ดูนะครับ เอาสักสามลูกแล้วกัน ตอนนี้มีลมทวนเข้ามาจากทางขวาเล็กน้อยนะครับ
ครับผม เออครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังไม่ทวนลมเลยนะ
ครับ
ครับ เมื่อกี้ลมนิ่งตอนนี้
เราจะดูอะไรบ้างดีครับพี่กระทิงครับ
อย่างแรกนะครับ อยากให้ดู launch angle ครับ แล้วก็อย่างที่สองคืออัตราการ
ร้อน
back spin ครับ
ครับ
ครับผม แล้วก็ทิศทางระยะครับผม
ได้ครับ ลูกที่หนึ่ง
ครับ
โอ้ต่ำมากเลยนะ
โอ้โห
นี่เขาตั้งใจตีต่ำหรือเปล่า
นี่เขาหลบลมครับ
club head speed ร้อยสิบจุดห้าครับ
ครับ
แล้วก็ launch ออกไป เจ็ดจุดสอง ฮะ
อือหือ
ต่ำมาก spin หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า
เขาหัวเราะในใจครับตอนนี้
หัวเราะในใจครับ เพราะลูกเมื่อกี้นี่ต่ำไปนิดนึงฮะ
ครับ ครับ
อ่ะ ลองดูอีกทีครับ
โอ้โห ลมมาแรงมากเลยครับ
ทวนมาแรงลมแรงเลยต้องตีต่ำนิดนึง
ครับ ทวนลมสุดๆตอนนี้
ลูกนี้ลอยขึ้นมานะครับ
ครับ
คือเวลาเราถ่ายทำรายการเนี่ยเราก็ไม่สามารถเลือกทิศทางลมได้
ใช่ครับ
นะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าลมมันจะหลุมไหนทวนหลุมไหนขวางอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ลูกเมื่อสักครู่นี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ
โอ้โห
จุดหกด้วยนะครับ ล้อ launch ออกไป สิบสามจุดแปด ก็ค่อนข้างโอเคนะพี่
โอเคเลยครับ
club head ร้อยสิบ
โดยเงื่อนไขที่ว่าทวนลมอย่างนี้นะครับ ระยะทางก็ไม่เสียเลยครับ
spin เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง
ครับ ที่ปกติ ปกติเนี่ยถ้า ถ้า ถ้าเราตีทวนลมเนี่ย backspin จะเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
นี่กลายเป็นว่าก็ยังได้ระยะทางที่ดีอยู่ backspin ไม่เยอะครับ
ลูกนี้น่าจะดีฮะ
โอ้โห พุ่งดีมากครับ
เฮ้ยลูกนี้ฉีดดีมากเลย flight ball สวยมาก
ครับ
club head speed ร้อยสิบจุดห้า นะครับ อ่ะให้ลูกสุดท้ายลูกหนึ่งนะครับ
ครับ
ลูกนี้เนี่ยอยู่ที่ สองเก้าเจ็ด นะฮะ launch ออกไป
ครับ
สิบสองจุดสาม
ครับ พี่ผมว่าผมมีวิธีเพิ่ม
นะครับ
head speed ให้เขาประมาณ สองถึงสาม ไมล์นะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ ทำอะไรอีกอะ
ถอดสร้อยข้อมือออกครับ สร้อยข้อมือเขาหนักมากครับ หนักมากนะครับ ครับ
แต่นี่เป็นทองเก๊นะฮะ
เอ้าเหรอครับ
ครับครับครับ
เห็นได้ข่าวว่าชุบทุกวันพุธใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้เลิกเลยครับ
ลูกนี้ ลูกนี้สุดจริงๆตีดีเหมือนหน้าตา
โอ้โหลูกนี้เลิกเลยนะครับ
ครับ
คืออ่ะมายืนก่อน
ครับผม
สิบร้อนออกไป สิบสามจุดสอง ครับแล้วก็
ครับ โดนเต็มมาก
โดนเต็มครับ สองแปดเจ็ดจุดห้า นะครับเมื่อกี้ทวนลมเข้ามานิดนึงแล้วก็ต้องบอกว่าเอาร้อนสามลูกหลังแล้วกัน
ครับ ครับผม
เพราะว่าลูกแรกจะต่ำไปนิดนึงลูกแรกเนี่ยมันมันทวนลมเข้ามาเยอะนะครับ
ครับผม
ครับร้อนออกไปเนี่ย สิบสามจุดแปด สิบสอง กว่าแล้วก็ สิบสามจุดสอง
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้างต่ำ
ต่ำใช่ครับ
ครับเพราะปกติจะประมาณ สิบห้า ผมตีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะสูงกว่า
ใช่ครับ ครับแล้วก็อัตรา
นะครับ
backspin นะครับคุยครับ
backspin เนี่ยไม่เกิน สองพัน อยู่ สอง ลูก
โอ้โห
นะครับแล้วก็มีสองพันแปดร้อย ขึ้นมาลูกหนึ่งนะครับก็อยู่เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ
ครับ
สองพัน ต
สองพันต้นๆใช่ครับ
้นๆถึงกลางๆ
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นไงมั่งเดี๋ยวค่อย
ครับ
feeling แล้วกันเอาผมตีก่อนอ่ะนี่
อ่าครับ อันนี้ก็สเปคของโปรอิฐนะครับ ก็จะเป็น
ครับ
Diamana D Limited นะครับ หกสิบเอส
ครับ
นะครับ ใส่กับหัวซิมหลับเก้าเหมือนกันนะครับ ซิมแม็กตัวนี้นะครับ
ซิมแม็กนะฮะโอเค
ครับผม
หก เอส นะพี่นะ
ครับ สวยค่ะ ยัง อ่า ดูพอตอนอีกตีตามลม
ไม่
โอ้โห เต็มสุดๆ สวยมากครับ
Club head speed เก้าสิบเก้าจุดสอง
ครับ
Spin rate เนี่ย สองพันหก
ครับ
Ball speed เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ แล้วก็ launch angle เนี่ย สิบสามจุดแปดไม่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 
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
สูงมาก
สูง
สูงเลย ใช่ครับ
total เนี่ย สองร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ด
ครับ
อันนี้คือ หกสิบ กรัม
หกสิบกรัมฮะ
หกสิบกรัม Flex S ครับ ครับ Diamana D Limited สวยครับ
Club head speed เนี่ย หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง Ball speed เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสอง
ครับ
Launch เนี่ย สิบสามจุดศูนย์
โอ้โห
ถือว่าโอเค
ร้อน
ต่ำลงอีก ใช่ครับใช่ครับ
ร้อนดีครับสปินเป็นไงมั่ง
Total เนี่ย สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก
ครับ
โอเค spin rate เนี่ย
อัตรา backspin นะครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อืมครับ
ดีอ่ะ
ครับ ค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ
อืม
spin rate นี้ โอ้ สวยมากครับ
บอลก็ไม่ได้โด่งนะพี่กระทิง
ใช่ครับ
Club head speed เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดสอง
ครับ
ลูกนี้น่าจะดี
Ball speed เนี่ย ร้อยสี่สิบสี่จุดห้า
ครับ
แล้วก็ launch เนี่ยออกไป สิบห้าจุดหนึ่ง
ครับ
total เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ
โหแต่ดู backspin ดิครับโอ้ย
จุดเก้า backspin เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้าโอเค
ห้าสิบห้าครับผม
ดี
ครับ
โอเค
เอา feeling โปรเอ็มก่อนมาผมดูตัวเลขฮะ
ครับ ครับ feeling เป็นไงบ้างครับ เอ็มครับที่ตีไป
เอา feeling ผมเหรอ
อืม
ใช่
feeling ผมให้ผมถือด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ยังนึกไม่ออกเลยอะ
<laughs>
feeling
ครับ
คือต้องบอกงี้ว่าจริงๆก้านนี้เนี่ย
ครับ
ถามว่าเหนียวไหมกล้าพูดเลยว่าเหนียว
ครับ
กล้าพูดเลยว่าจริงๆผมน่าจะน่าจะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการที่ออกก้านตัวนี้มาเนี่ย
ครับ
มันสามารถยัดได้เลยเร่งได้เลย
เร่งได้ใช่ครับกระชากได้
ไม่ว่าคุณจะมีแรงแค่ไหนไม่ว่าคุณอยากจะเป็นนักกอล์ฟอะไร
ใช่ครับ
โดยที่คุณไม่ต้องคำนึงถึงทิศทาง
ใช่ครับ
เพราะว่าทิศทางเนี่ยมันโดนกำหนดด้วย
ครับ
ด้วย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 ไม้
ไอตัวไดลีดอยู่แล้ว
ด้วยตัวด้วยตัวไม้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ผมตีไปเนี่ยผมบอกเลยระยะทิศทางเนี่ยผมไม่ได้แคร์มาก
ครับ ครับ
แต่ผลออกมาคือเฮ้ยมันอยู่ว่ะ
มันอยู่หมดใช่ครับ
มันยังอยู่ใน range ที่ ball start เนี่ยออกไปเนี่ยซ้ำเดิม
อืม
ครับผม
แล้วมัน side spin ไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
กับสองเลยก็คือคุณสามารถใส่แบบ maximum ได้เลย
ใช่ครับ เร่งได้เลย
ไปเท่าไหร่กลับมาเท่านั้น
ใช่ครับ
คือผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าสำหรับนักกอล์ฟที่เอ่อตีค่อนข้างแรง
ครับผม
อยากตีไกล
ครับ
อยากจะเขาเรียกว่าอะไร
จะ
ฉันไม่เคยตีผ่อนอ่ะฉันอยากใส่อย่างเดียวแต่ทิศทาง
ใช่ครับ เต็มจัดเต็มทุกลูก
จัดเต็มลูกๆแล้วก็ทิศทางมันไม่ค่อยได้อ่ะ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยครับผม
สองเลยคือ flight ball flight ball เนี่ยไม่ได้โด่ง
ครับ ใช่ครับ
แล้วไม่ได้พุ่ง
ใช่ครับ
จนเกินไปจริงๆเขาเรียกว่าอะไรจุด
ครับ
apex จุดสุดท้ายเนี่ย height เนี่ยมันยังสูงอยู่
ครับ ครับ
แต่ตอนออกไปเนี่ยแม่งคือพุ่งไปเลยฟื้อไปเลย
ใช่ครับครับ
สำหรับท่านนักกอล์ฟที่ต้องการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักกอล์ฟที่ตีไกลมากๆแล้วแบบรู้สึกว่าหลายๆคนที่ไปสนามไดแล้วชอบพูดว่า
ครับ
เฮ้ยตีไกลได้ตรงถึงธง
ที่ต้องจ่ายตังค์ครับ
จ่ายตังค์ผมบอกเลยอันนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเพราะว่าก้านตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่
เพราะว่า ใช่ครับ เพราะว่า ครับ ใช่ครับ มัน เสถียรใช่ครับ
short game เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเรื่อง
ครับ
driver เนี่ยผมบอกเลยคุณอาจจะเออมีกรีนเออมีแฟร์เวย์เนี่ยทั้งหมดสิบสี่แฟร์เวย์
ครับ
คุณอาจจะตีอยู่ประมาณสักสิบเลยด้วยซ้ำ
ครับ
เพิ่มขึ้นมาด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
จากที่คุณตีอยู่ประมาณ สามสี่ แฟร์เวย์ ห้า แฟร์เวย์กว่าจะโดนทีกว่าจะโดนที
ครับ ครับ
ผมบอกเลยการอัตราการโดนนะ feeling ตอน Impact นะผมกล้าพูดเลยว่าผมแน่นทุกลูก
ครับ ครับ
อืม
feeling เข้าไปแน่นทุกลูกผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะ
ใช่ครับ ครับ
เอ่อด้วยด้วยด้วยเทคโนโลยีของอะไรของก้านอะไรอะนะอืมประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับผม
อืม
บรูคเคปก้าเลยเท่าที่ดูมานะฮะ
อืม
ครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยตัวเลขค่อนข้างโอเคมากแต่ที่ที่น่าจะดีที่สุดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นลูกสองกับลูกสาม
ครับ ครับ
นะครับก็ดูแล้ว launch ออกไปเนี่ยประมาณ เอ่อสิบสาม โดยประมาณนะฮะ สิบสามจุดแปด เนี่ยนะฮะ โดยที่ spin เนี่ยเป็นค่อนข้างต่ำ
ครับ ครับ
launch ออกไปก็ค่อนข้างโอเคอ่ะคือ
ครับ
flight ออกออกไปโอเคเลย
ลงอยู่พุ่ง ครับแล้วก็พอพอเลยจุด apex ไปแล้วไปสังเกตครับลูกมันจะไม่ไม่ทิ้งดิ่งลงมาแล้วครับมันจะมุมตกเนี่ยมันจะน้อยกว่าสี่สิบเลยมันจะฉลับลงไปไหมครับ
มุมตกของโปรเอ็มเนี่ยลูกสองเนี่ย
ครับ
สามสิบห้าจุดสี่
วิ่งแน่นอน
ครับสวยมากเลยครับใช่ครับ
วิ่งแน่นอน
spin rate พันกว่าเนี่ยวิ่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ถ้าดูมุมตกผมจะชัดกว่านี้อีก
ครับ
มุมตกผมสามลูกเนี่ยนะฮะสามสิบเจ็ด
ครับ ครับ
สามสิบห้า สามสิบสี่
อืม
ใช่ครับ
คือด้วยความที่ speed
ตกแล้วยังมี release ออกไปได้อีกครับ
ใช่ speed ผมน้อยกว่า
ขณะที่ speed ไม่ได้เยอะใช่ครับใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะลูกมันลูกมันออกไปเนี่ย
ครับ
โอ้ spin ดี spin สองพันหก สองพันห้า แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
นะครับ แล้ว launch ออกไปเนี่ย สิบสาม สิบสาม สิบห้า
ครับผม
นะครับ ถือว่า ถือว่าก้านตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับหนึ่งนักกอล์ฟที่ต้องการความแน่นอน
ใช่ครับ
ตีอยู่
ความเสถียร
แล้วก็สามารถใส่ได้นิดนึง
ครับ ใส่ได้ครับ
สามารถเอาไปลองได้เลย
feeling ที่มือเป็นไงบ้างครับ Pro It Pro M ครับ
ดี
ดี
ครับ
คือผมกล้าบอกเลยว่าเรารู้เลยว่า
ครับ
ก้านเนี่ยมันทำงานยังไง
ครับ
แล้วมันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
แล้วเวลาตอนตอนที่ downswing ลงมาเนี่ย
ครับ
มันไม่งอ
ใช่ครับ
มันไม่ได้งอแบบ
ใช่ครับ
หุ้ยยวบหายไม่ทั้งแท่งทั้งเส้น
ใช่ครับ ครับเพราะว่าไอ้เทคโนโลยี Dry Lead นี่แหละครับที่บอกครับมันจะคงไว้ครับคงคงความกลมของก้านเอาไว้อยู่ครับ
ใช่ แต่ด้วยความเข้าใจผมอะถ้าเป็นเฟก ที เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะแข็งประมาณคน club head speed มาร้อยสิบร้อยกว่าแต่ถ้าเป็นเก้าสิบมันคงคงไม่ได้แข็งเท่าเท่าเท่า
ใช่ใช่ครับ ไม่ไม่แข็งเท่านี้ครับ
เท่าเท่าเท่านี้แน่นอนมันก็จะไปเหมาะสมคือด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
Diamana เนี่ยเขาอาจจะทำมาก็คือ
ครับ
ไอเฟกประมาณห้าสิบกรัมเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร
ครับ ครับก็จะให้
มันก็จะมันก็จะชดเชยไปตามไปตามสรีระของคนถูกต้องไหม
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับห้าห้าสิบก็จะค่า
อืม
ซี วี เอ็ม ก็จะน้อยกว่า
อืม
พอพอน้ำหนักเริ่มมากขึ้นก็ ซี วี เอ็ม ก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นตามไปด้วยครับผม
ถามว่าตึงไหมกล้าบอกเลยว่าตึงแต่แต่ผลงานเนี่ยผมว่ามันก็ตึงเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือผลงานดีออกไปดีแล้วก็ไฟบอลค่อนข้างที่จะเสถียรอืม
ครับ ครับ ผมว่ามันจะเหมาะกับนักกอล์ฟซึ่งบางทีไปอยู่บน tee off ปุ๊บแล้วมีความรู้สึกว่าเกร็ง
อืม
หรือกดดันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวเนี้ยผมว่ามันจะช่วยทำให้ตีลูกได้อยู่ในแฟร์เวย์มากขึ้น
ใช่เพราะว่าคุณถ้าคุณเชื่อไม้กอล์ฟคุณก็จะเชื่อวงสวิงของคุณแน่นอน
ถูกไหมครับครับผม ใช่ครับ
อืมถ้าไม้กอล์ฟมันตอบโจทย์ให้คุณโดยที่ไม่ได้ทำคุณทำดีมาหมดเลย
ครับ ครับ
ร่างกายคุณจัดระเบียบมาดีแต่การไม้กอล์ฟบางที
ครับ ครับเป็น error การ error ของอุปกรณ์นะครับตัวนี้จะไม่มีแน่นอน
แวบแวบแวบ ถูกต้อง ไม่มีแน่นอน
ผมกล้ารับประกันเพราะว่าถ้าลองว่านักกอล์ฟมือหนึ่งแล้วก็มือต้นๆของโลกมือไม่ถึงสิบต้นๆของโลกเนี่ยใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานต้องดีแน่นอน
เฮ้ยแนะนำเลยสำหรับท่านนักกอล์ฟนะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบเป็นนักตีไกล
ครับ ครับผม
อยากได้ระยะรู้สึกว่าทิศทางไม่ค่อยได้
ครับ
ลูกออกไปกว่าจะโดนทีน้อย
ใช่ครับ
อืม
คุณเอาก้านนี้ไป
ครับ
ครับ
มันก็จะส่งส่งผลให้คุณหรือสำหรับท่านนักกอล์ฟที่
ใช่ครับ
club head speed น้อย
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าตีไม่โด่งมากเลยอ่ะโด่ง
โด่งไปอยากได้พุ่งขึ้น
ใช่ครับ
มากเลยตีไม่ค่อยได้ระยะ
backspin เยอะตกหยุดบางลูกตกถอยด้วยซ้ำตัวเนี้ยหายเลย
ถูกต้อง จัดตัวนี้ไปไม่มีปัญหาเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
อันนี้ angle ดีมากนะครับวาง
โอเคสุดท้ายนี้
ครับ
ขาย วางขายแล้วเรียบร้อย
ฝากหน่อยสิ
วางขายเรียบร้อยแล้วครับผม
ฝากหน่อย
ครับก็
พูดเหมือนเดิม paragraph เดิม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บริษัทมิตซูบิชิเออ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า
รวมพาณิชย์
อ่าอ่า
<laughs> ท่านนักกอล์ฟสนใจนะครับก้าน Diamana D Limited นะครับ
ครับผม
แต่ว่าเฮ้ยไม่เคยลองเลย
อ่า
อยากให้ไปลองก่อนครับ
อ่า
ครับที่ร้านนะครับ ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับเจ
ครับผม
พี อาร์ สิบเอ็ดกอล์ฟกาลาด
ครับ อืม
กอล์ฟคลาฟนะครับ
club fitting อ่ะ club fitting ชั้นนำทั้งในประเทศ
ขับ ขับ fitting ครับ ครับ All Star ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ของ fitting ของ center ของ TaylorMade ที่ All Star ก็มีไว้ไว้ไว้ให้ให้นักกอล์ฟไปลองนะครับครับผม
ครับผม อืม
ก็ไปลองได้แล้วตอนนี้เป็นต้นไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นต้นไปเลยครับผม
นะครับ มีราคาพิเศษให้
ครับ มีราคาพิเศษให้ด้วยครับครับผมบอกว่าดูจากรายการ
ครับผม The Golf Story
The Golf Story เนี่ยครับ
ครับ
โอเค
ครับผม
ผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมีก้านเหล็กให้ทดสอบกันด้วย
ครับ ครับ
ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับเบสครับ
เบเตอร์กอล์ฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ